สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ มื้อนี้ฮู้บ่ว่าเวลาเท่าใด บ่เว้าแรงค่ะ ตีห้าพอดีค่ะ ตื่นตั้งแต่ตีสี่กว่านิดหน่อยเนาะ ตอนนี้ตีห้า ใส่ชุดแดง ใส่ชุดนี้เนี่ยสิไปรับปริญญา อ่ะ รับปริญญาลูกหลานนะคะ สีเหลืองสีแดงสีฟ้าชมพู ม่วง ใส่สีใดดี ใส่สีแดงดีกว่า บ่ค่อยได้ใส่เนาะเนาะ มื้อนี้ลาวพัฒนาตาปากน้ำโพเนาะเนาะ ตาปากน้ำโพเพิ่นก็ลงมาตั้งแต่มื้อคืนนี้เนาะ ตั้งแต่หกทุ่มเลยค่ะอดตะหลับขับตะนวน เฮ็ดให้เฮาลงมาแต่หกทุ่มลาวพัฒนา ตาปากน้ำโพกับเขาฝางมาเนาะ หมดก่อนดาวโจรเอ้าแตกสามตูดตด ขอบคุณ ตาปากน้ำโพเนาะค่ะที่ให้แนวทางมา ฮานอยดิ ฮานอยยังไม่ได้เนาะค่ะเนาะ ฮานอยยังบ่ได้ได้แต่ลาว อ้าว ได้แต่ลาว วันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้าบ่ อ้าววันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ อ๋อ เจ๊แดงก็อ่านผิดฮานอยก็มาแล้วค่ะ โอ้ฮานอยแตกเมื่อวาน ฮานอยเพิ่นก็ลงมาหอยหกทุ่มเนาะค่ะฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตาม ไปเบิ่งฮานอยกันเลยไปเบิ่งลาวกันเลยเด้อค่ะเนาะ แคปหน้าจอนะคะเตรียมแคปหน้าจอเนาะค่ะ ลาว พัฒนา วันที่ยี่สิบสี่มีนา สองห้า หกแปดเนาะค่ะฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยค่ะเนาะ เพื่อว่าเปิดการมองเห็นเพราะว่าคลิปเจ๊แดงบ่โพได้ เอฟ ซี บ่นกันเหลือเกินว่าทำไมไม่ลงคลิปไม่เห็นลงคลิป นี่ลงยังได้ลงมือละสองสามคลิปพุ่นนะแต่ว่า เจ้าคือบ่เห็นดอกทักกันมาหลายหลายเนาะค่ะเนาะว่าบ่เห็นคลิปให้ไลค์ให้แชร์หน่อยค่ะเนาะมื้อนี้แต่งตัวเต็มที่เนาะ แต่งตัวเต็มที่เลย แต่งหน้าขาวซะเหลือเกิน <laughs> เอา ไปไปเบิ่งตัวเลขกันค่ะ เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ฝากซื้อสินค้าด้วยเนาะ บำรุงสายตาแล้วก็ครีม แคลเซียม ลาวพัฒนาตาปากน้ำโพ เด่นเจ็ดกับศูนย์ค่ะ มื้อนี้เด่นเจ็ดกับศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์แปดค่ะ น่าจะเป็นหนึ่งแปดเนาะค่ะเนาะ เจ็ดหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง เจ็ดสี่ศูนย์สี่ ตัวใดน่าลุ้นค่ะท่านผู้ชม น่าสิเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเอ้า หนึ่งศูนย์แปดค่ะ หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดศูนย์แปด น่าจะเป็นทั้งหมดเจ็ดตัวเนาะค่ะเนาะ ข้างล่างสี่ตัว ส่วนมากก็จะออก อยู่แถวที่หนึ่งกับแถวข้างบนเนาะค่ะเนาะ หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดศูนย์แปด เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ ตรงเจ็ดสี่ก็ออกบ่อยคือกันตรงศูนย์สี่ก็ออกบ่อยคือกันค่ะท่านผู้ชม เนาะ เจ็ดสี่ ศูนย์สี่ เขาฝากมาค่ะ ฮานอยเขาฝากมา ห้ากับหกค่ะ หกห้า ห้าหกห้า ห้าสี่หกสี่ห้าห้าหกห้าค่ะ ฮานอยเพิ่นก็เข้าดีดี เนาะเขาฝากมาก็ได้ หกห้าสี่ ห้าหก ห้า ห้าสี่หกสี่ ห้าห้าหกห้านะคะ ลาวพัฒนาต่อไปฮานอยกันค่ะ รถออกมายังรถว่าสิไปประมาณตีห้าเนาะค่ะเนาะอันนี้ตอนนี้ก็ตีห้าแล้วแต่งตัวรอ รถ ไปรับปริญญาหลานที่สุ ที่นครพนมค่ะ พยาบาลวิชาชีพพยาบาล น้อย พิเศษแปดกับหนึ่งค่ะแปดหกแปดเก้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าค่ะ ตาปากน้ำโพนะคะ น้อยปกติแปดหนึ่งสามหนึ่งแปดศูนย์แปดศูนย์แปดสามหนึ่งศูนย์หนึ่งสามค่ะ น้อย วี ไอ พี แคปหน้าจอเด้อค่ะ สี่สองสี่ห้าเจ็ดสองเจ็ดห้า สี่เจ็ดห้า เจ็ดสี่สอง คลิปหน้าสิเอา แม่กัลยามาเนาะ เขาฝากมาค่ะ นอยพิเศษศูนย์กับหนึ่งค่ะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสอง หนึ่งสาม คือน้อยพิเศษเนาะ น้อยปกติ สี่หก สี่เจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ดค่ะ สามตัวกับ สี่ห้าเจ็ด ห้าสี่หก แคปหน้าจอเบิ่งไว้ค่ะ เนาะ เจ๊แดงก็เคยถึงนำ นอย วี ไอ พี สามแปด สามเก้า หกแปด หกเก้า เนาะค่ะ เด่นที่สามกับหก นอยพิเศษเด่นที่ศูนย์กับหนึ่ง นอยปกติเด่นที่สี่กับห้า นอยพิเศษเด่นที่สามกับหกค่ะ นอยรวมค่ะ นอยรวม เด่นแปดกับหนึ่งค่ะ แปดศูนย์ แปดสาม แปดหก แปดเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเก้าค่ะ มื้อนี้น้อยรวมเนาะ น้อยรวม เดี๋ยวพากันไปทบทวนลาวอีกที่หนึ่งนะคะนะ ทบทวนลาวอีกทีหนึ่ง อันนี้คือฮานอยรวม แคปหน้าจอไว้ค่ะ ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มก็ ศูนย์เก้าสาม เก้าสองเก้า แปดเก้าเจ็ดแปด เนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาตาปากน้ำโพ เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง โอ้ย เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง เจ็ดสี่ศูนย์สี่ค่ะ หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด ศูนย์แปด นะคะ น่าสิเข้าน้ำมือนี้เข้า เข้าบ่อยค่ะท่านผู้ชม เข้าสองสามงวดหลุดหนึ่งงวดประมาณนี้แหละ เข้าสองงวดหลุดสองงวดประมาณนี้ล่ะ เนาะ แต่ว่าก็เข้าบ่อยถ้าเล่นนี่บ่มีเสีย ยิ่ง ยิ่งฮานอยเนาะค่ะ ถ้าไปอยู่ในกลุ่มน่ะ เข้าค่ะ ให้ตัวเดียวรูด นะ รูดทั้งรูดทั้งเจาะทั้งสามตัวตรง โอ้ย เนาะ แต่สะอ่อนมือมันออกสามตัวตรง นี่คือ ลาวเขาฝากมาค่ะ ห้าสี่หกสี่ ห้าห้าหกห้าเนาะค่ะ มีเท่านี้เนาะ หน่อยสุด เอ่อ เขาฝากมามีหน่อยสุดค่ะท่านผู้ชม ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรกันในหน้าจอครีมเราก็คอลลาเจนมาขึ้นจะเด่นกระด้าอยู่จังว่าหน้าใสปิ้งตื่นขึ้นมาเนาะ หน้าใสปิ้งเลย ได้หลายค่ะเบิ่งความลึกของนั่นนิ้วมือหนึ่งเนาะค่ะเนาะไก่นิ้วมือไก่คอหนึ่งประมาณ หนึ่งนิ้วกว่าเนาะค่ะเนาะ ความลึกประมาณหนึ่งนิ้วกว่าพุ่นเด้ เนาะกลางท่ากลางคืนค่ะอันนี้ท่ากลางวัน กลางวันอยู่ข้างนอกไม่ได้เข้ามาโชว์เนาะแล้วก็บำรุงสายตาบำรุง ด้วยสิบสองออยพัดค่ะอาหารเสริมบำรุงสายตา ใส่ดีกินดีค่ะท่านผู้ชมผู้ใดเห็นผู้ใดกินก็เห็นผลไวเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้า ของแม่กัลยามาให้เบิ่งค่ะท่านผู้ชมเนาะ คลิปหน้าเอาของแม่กัลยาของแม่กัลยากับเขา สามหกเนาะค่ะหกสามเนาะค่ะเนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย ฝากกันบ่เห็นหน้าเห็นตากัน จักเที่ย เนาะ เขาเจ้าบ่เห็นเจ๊แดง เนาะ เป็นหยังคือบ่เห็นเจ๊แดง เจ๊แดงก็ลงคลิปมื้อละสองคลิปสามคลิปอยู่เนาะค่ะเนาะ วันละ โอ้ สองเก้ากับห้าหนึ่งเหรอ เลข อืม แย่แน่เพิ่นว่านะ สองเก้ากับห้าหนึ่งแย่แน่อ่ะ อืม อืม เขาเจ้ามาในกลุ่ม มีใครมีเลขว่างล่างไหมคะสัน เลขล่างติดหนึ่งค่ะงวดนี้ เลขล่างติดหนึ่ง จะว่าสี่หนึ่งหาหนึ่งบ่ เลขล่างติดหนึ่งนะคะ ล่างรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ ของรัฐบาลไทย ในกลุ่มใหญ่แจ้งมากนะคะ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทย จานต้อยเพิ่นก็ลงดับบนดับล่างพร้อมเนาะ ดับล่างสี่ดับบนแปดจานต้อยเนาะ เบิ่งในไลน์ จานต้อยเพิ่นดับ ดับล่างสี่ดับบนแปดเจ๊แดงเพิ่นเด่นล่างสี่เนาะ ความที่มา เด่นล่าง สี่ ของจานต้อยเพิ่นดับล่างสี่ เพิ่นดับบนแปด ผู้ใหญ่ใจบุญยังไม่มาเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ ได้มาหรือยังคะ รออยู่ค่ะ ผู้ใหญ่ใจบุญ เอาไปลงของแม่ กัลยาดีกว่าเอาเจ๊แดงขอตัวลาเนาะค่ะเนาะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเรื่อยๆถูกเล่าไปน้ำกันมาแรงขอบคุณค่ะผู้ใดอยากได้สมศรีผู้ใดอยากได้ นั่นก็เข้าในกลุ่มศูนย์ เก้า สาม เก้า สอง เก้า แปด เก้า เจ็ด แปดนะคะเนาะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ